สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Phattharawadee Srikhammul อยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ รหัสนักศึกษา 641505219 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสรุปงานประมวลผลความรู้วิชาภาษาศาสตร์และเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ งานชิ้นที่1เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นงานบันทึกหน้าจอการเข้าทดสอบเกม Interland นะคะ พร้อมจะได้ใบประกาศนียบัตรนะคะ มาในแต่ละด่านนะคะ เกม Interland นี้นะคะ ก็จะเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นที่จะได้ช่วยเหลือกับเพื่อนนักท่องโลกบนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ต่อสู้กับพวกแฮกเกอร์นัก phishing มันก็จะมีคำถามมากมายนะคะ ก็จะเป็นการเข้าทดสอบเพื่อให้เราได้รู้นะคะ ว่าเกมนี้มีงานชิ้นที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นงานสร้าง Google Site นะคะ ประโยชน์ของการสร้าง Google Site นะคะ ก็จะมี 1. ทำให้มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง 2. ทำให้เก็บข้อมูลต่างๆของเราได้ 3. ช่วยบันทึกแผนที่ของ Google Map 4. นะคะ ช่วยลิงก์ไปยังหน้าเว็บไซต์ของเราเองนะคะ งานชิ้นที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นงานสร้างวิดีโอด้วย expressadobe.com นะคะ การสร้างวิดีโอนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราฝึกฝนการตัดต่อวิดีโอในการนำเสนองานนะคะ นี่นะคะเป็นคลิปที่เราตัดต่อมานะคะ
3, 2, 1.
Hello, my profile. My name is Phattharawadee Srikhammul สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Phattharawadee Srikhammul นะคะ ชื่อเล่นเนย อายุ 19 ปีค่ะ อยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ รหัสนักศึกษา 641505219 ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ค่ะ
Baby, take my hand. I want you to be my best friend. 'Cause you're my Iron Man, and I love you 3000. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out Of a Hollywood movie.
งานชิ้นที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นงาน Data Studio Google ระบบสารสนเทศของโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นการสร้างข้อมูล ฐานระบบข้อมูลของโรงเรียน หรือข้อมูลของนักเรียนนะคะ งานชิ้นที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นการสรุปงาน Data Studio ลงใน Google Slide นะคะ ข้อดีของ Google Data Studio นะคะ ก็จะมี 1 ไม่เสียค่าใช้จ่าย 2 ช่วยแก้ปัญหาการโหลดหนักๆของฐานข้อมูลในการแสดงผลนะคะ 3 รองรับฐานข้อมูลได้หลายรูปแบบ 4 ดึงข้อมูลได้แบบเรียลไทม์จากหลังบ้าน ไม่ต้องนำข้อมูลมากรอกเองนะคะ ข้อ 5 เข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลา 6 จำกัดการเข้าถึงข้อมูลในแต่ละส่วนได้ ข้อ 7 นะคะ สร้างการนำเสนอที่หลากหลายสวยงามง่ายต่อการใช้งาน ข้อ 8 สามารถใช้ให้เพื่อนร่วมงานรวมถึงลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและ responsive ในทุกอุปกรณ์ค่ะ ประโยชน์และการนำไปใช้นะคะ ในการสร้างงานด้วย Google Sites มีประโยชน์ต่อการให้ข้อมูลความรู้ต่างๆ แก่คนทั่วประเทศได้ แล้วก็เป็นการสร้างเว็บไซต์ให้ผู้คนได้เห็นความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับที่เราลงไปนะคะ ไว้ได้ แล้วก็การสร้างวิดีโอด้วย express.adobe.com นะคะ ก็จะเป็นการนำไปใช้ตัดต่อวิดีโอเกี่ยวกับสื่อการสอนต่างๆ ลง YouTube เผยแพร่ให้บุคคลสาธารณะ ให้นักเรียนนักศึกษาได้ดูได้นะคะ แล้วก็การสร้างงานด้วย Data Studio นะคะ เราสามารถนำไปใช้สรุปข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโรงเรียน เกี่ยวกับข้อมูลของนักเรียน แล้วก็เกี่ยวให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ส่วน Google Slide นะคะ ก็สามารถนำไปเป็นสามารถทำ Presentation นะคะนำเสนอเนื้อหาการสอนในห้องเรียนแทนการใช้หนังสือได้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ